บ่าวที่สวัสดีพี่ๆน้องอีกคือเก่านะครับผมมาเจอกับผมอีกแล้วนะครับกับแนวทางฮานอยประจำวันอาทิตย์ที่ 30 นะครับพฤศจิกายน 68 ทางช่องบ่าวทีพารวยนะครับผมเนาะก่อนอื่นบ่าวทีขอสวัสดีนะครับพี่ๆสมาชิก FC ครับประจำขอสวัสดีนะครับพี่ๆสมาชิกผู้ที่เข้ามาติดตามใหม่ด้วยนะครับผมเนาะนะครับตามกันต่อสำหรับแนวทางฮานอยผมวันนี้ซึ่งเป็นแนวทางสูตรทางช่องบ่าวทีพารวยนะสมาชิกซึ่งวันนี้ก็ตรงกับวันอาทิตย์ที่ 30 แล้วนะครับผมเป็นวันสุดท้ายของเดือนละสำหรับเดือนพฤศจิกายนเนาะสำหรับแนวทางผมก็คัดเน้นคือเก่าในมาชิกสำหรับวันนี้เนาะเข้ามาแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะกดการแจ้งเตือนด้วยเวลาผมอัปโหลดคลิปใหม่ๆมาชิกจะได้ไม่พลาดแนวทางจากเบาทีนะครับทุกๆแนวทางถือว่าคัดเน้นหมดสำหรับแนวทางในมาชิกนะครับแนวทางไหนเดินดีเดินต่อแนวทางไหนเดินไม่ดีก็ปรับแต่งแก้ไขนะไม่นิ่งนอนใจแต่อย่างใดทุกๆแนวทางและก็ทุกๆช่องทางก็ขอบคุณที่มาชิกไว้ด้วยกันแล้วกันเนาะที่ยังติดตามและยังส่งกำลังใจนะครับผมเนาะ สำหรับแนวทางรัฐบาลไทยประจำวันที่1นะครับธันวานะครับผมเน้นแล้วครับทำชุดสรุปและสลับแนวทางรัฐบาลไทยเกิดชื่นชอบก็อย่าลืมติดตามรับชมแล้วก็ผมก็มีสายด่วนนะครับรัฐบาลไทยนะส่งเข้าไปในบ้านเขียวนะครับผมก็คัดเน้นคือเก่านั่นแหละเราพัฒนาตามต่อในรอบวันจันทร์สลับลาวพัฒนาเนาะนะครับเดี๋ยวมาสรุปผลกันนะครับเมื่อวานว่าเป็นอย่างไรสลับแนวทางฮานอยเมื่อวานซึ่งเป็นมัดรวมนะครับสำหรับแนวทางฮานอยเนาะนะครับ เมื่อวานผมเด่น2กับ6 6กับ2นะครับสำหรับเมื่อวานนะครับเป็นมัดรวมนะมาชิกนะขอสรุปผลก่อนเนาะนะครับเข้ามาแล้วขอคนละ1ไลค์1ใจด้วยนะครับผมเนาะสำหรับวันนี้ก็คัดเน้นคือเก่าแนวทางมีเข้ามีหลุดด้วยมาชิกนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ สำหรับแนวทางผมก็คัดแล้วล่ะนะครับทุกๆแนวทางเนาะนะครับ เทียบเคียงซีน้อยนะครับมีน้อยกิจเนาะ น้อยกิจนะพิเศษนะครับ ปกติเนาะ แล้วก็ VIP นะครับเทียบเคียงสีหน่อยเนาะนะครับน้อยกิจเมื่อวาน902นะ14นะครับ902เนาะ14ผมเด่น2กับ6นะพี่เมื่อวานนะครับ แล้วก็พิเศษ805 99เนาะ805นะ99นะครับแล้วก็ปกติ090โอ้โหนะครับ090นะแล้วก็58นะแล้วก็ปกติ38256เนาะ38256นะครับใน รอบปกตินะครับผมเมื่อวานนี้ นะครับลุ้นในรอบปกติมากเลยเมื่อวานนี้มาชิกนะครับผม นะครับ นะเดี๋ยวมาสรุปผลกันนะครับสำหรับเมื่อวานเนาะนะครับเทียบเคียงสีน้อยน้อยขีดนะครับพิเศษปกติแล้วก็ VIP เป็นมัดรวมนะครับผมทับเต็มที่ละสำหรับเมื่อวานเนาะนะครับผม กาชาดเมื่อวานนะครับ08980 08980เนี่ยมาชิกนะครับ นะครับอันนี้8668ชุดนี้เนาะกระดกหัวเนี่ยมาชิกนะครับ89เนาะนะครับ อันนี้860นะครับผมเนาะอันนั้น089นะครับ นะครับถ้ากระดกหัวก็จะโชคดีอยู่3ไม่นั่งสลับ กาชาดเนาะนะครับอ่ะมากระดกหัวชุดนี้นะกาชาดนะครับ89เนี่ยมาชิก98เนาะนะมาชุดกระดกหัวเนาะนะครับ นะครับ แต่ไปโผล่กาชาดเนี่ยมาชิก <laughs> ไปโผล่กาชาดนะเพราะว่าเป็นมัดรวมเนาะผมก็จะสรุปตามที่เขาประกาศผลนะครับ80ไม่มีนะครับผมและน้อยขีดอ่ะนะครับ902 14นะครับ2ลงในตัวเด่นนะน้อยขีดนะ14ไม่มีนะครับพิเศษนะ805นะครับ805 99นะครับ99นี้66เนาะถ้าใครกระโดดหัวถือว่าโชคดีไปเอานะครับ ไม่ลงเนาะปกติอะนะครับ09058นะครับอันนี้68แต้มเดียวนะครับผมอันนี้58ในรอบปกตินะเมื่อวาน นะครับก็มาลุ้นในรอบปกตินี่แหละอันนี้58นี่68นะครับแต้มเดียวเนาะเมื่อวานในมาชิอ่ะนะครับ2กับ6ไม่ลงนะครับ ถ้ากระดกหัวช่วงนี้ไม่ได้กระดกหัวกระดกหัวช่วงนี้เนาะนะครับ VP นะ38256นะครับ56ไม่มีในมาชิกนะครับ67ไปนู่นเลยนะครับ6ลงนะครับเมื่อวานมา ในตัวเด่นนะครับสำหรับเมื่อวานก็ทำเต็มที่แล้วนะครับเอานะครับ เดี๋ยวทางมีเข้ามีหลุดนะครับก็ทำเต็มที่แล้วสำหรับเมื่อวานเนาะนะครับ นะครับ วันนี้ตามกันต่อในมาชิกนะครับสำหรับเมื่อวานขออภัยในชุดเจาะด้วยนะครับ2ที่นั่งเนาะนะครับไม่ลงในมาชิกรอบปกติก็แต้มเดียวในตัวนี้ด้วยเนาะนะครับวันนี้ตามกันต่อในมาชิกแนวทางมีเข้ามีหลุดนะสำหรับผู้โชคดีบางครั้งอาจจะมีดวงเข้ามาเสริมเข้ามาเกี่ยวข้องเนาะสำหรับทางผมก็คัดแล้วล่ะนะครับผม ฮานอยวันนี้วันอาทิตย์ที่ 30 ด้วยนะเป็นวันสุดท้ายของเดือนกันยายนด้วยนะมาชิกนะครับยังไงขอให้ส่งท้ายอย่างสวยงามเนาะเดือนนี้นะครับผมฮานอยวันนี้นะครับ วันที่ 30/11 เนาะ/68 นะครับผมยังไงขอเป็นวันดีๆสำหรับวันนี้นะครับขอแนวทางเดินดีเด้อนะครับวันสุดท้ายของเดือนด้วยสำหรับวันนี้นะครับ รัฐบาลไทยนะครับในบ้านเขียวผมส่งสายด่วนรัฐบาลไทยนะครับคัดเน้นคือเก่านั่นแหละสายด่วนในรอบนี้ก็สวยงามเหมือนกันนะครับมาดูตัวเด่นนะสำหรับสายออกกำลังกายนะครับผมเนาะ ผมเด่นนี่นะวันนี้นะครับ6 กับ 8 นะครับเด่น6กับ8 8กับ6ในตัวเด่นในมาชิกบางทีเข้ามาเป็นคู่นะครับ ถ้าจับคู่ก็6 8 8 6เนาะเป็นมัดรวมนะครับผม แล้วก็ตามด้วย2ตัวเด่นเด่น2ตัวเนาะ2ตัวเด่นเด่น2ตัวนะครับ2ตัวเด่นเนาะ2ตัวเด่นเด่น2ตัวนะครับเด่น6นะ60นะ61นะครับ62นะครับเด่น6นะครับแล้วเด่น8อ่ะ83 84 85 นะเด่น 8 นะมาชิกเบิ้ลนะครับ 66 กับ 88 นะสำหรับแนวทางเบิ้ลเมื่อวานนี้ 2 กับ 6 วันนี้ 6 กับ 8 นะดูดิ 6 จะลงไหมสลับวันนี้นะครับผมเอาไปตามสูตรตามแนวทางเรานี่แหละนะมาชิกนะครับชื่นชอบแคปไว้จดไว้เนาะ ทุกแนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับผมอ่ะนะครับ มาดูในตัวเน้นนะ6886บางทีเข้ามาเป็นคู่นะเด่นละ 3 ชุดสลับในชุดจับคู่เด่นเนาะเด่น 6 ก็จะมี 60 61 62 ผมเน้นนะครับ นะ6226 นะเด่น6นะมาชิกชุดนี้ระวัง9หน่อยเนาะเดินทางไปอย่าลืมเดินทางกลับจะปลอดภัยและเด่น8 83 84 85 นะครับผมเน้นนะครับ 84 48 เดินทางไปอย่าลืมเดินทางกลับเพื่อกันนะบางทีต้องระวังในตัวรองด้วยนะครับเบิ้ลก็ 6688 สำหรับ แนวทางเบิ้ลนะครับยังไว้ใจไม่ได้เนาะนะครับผมแคปเลยเมื่อวานนี้มาเบิ้ล99 นะครับในรอบพิเศษแล้วตามด้วย 3 ตัวเด่นเด่น 3 ตัวเนาะ 3 ตัวเด่นเนาะ3 ตัวเด่นเด่น 3 ตัวนะครับ 1 6 2เนาะ3 ชุดเหมือนเดิมนะแล้วก็ 3 8 4 นะแล้วก็ 4 8 5 นะครับในชุด 3 นั่งก็3 ชุดคือเก่านะครับสำหรับในชุด 3 ตัวเด่นในมาชิกนะครับ ฮะนะครับผมมาสรุปอีกรอบหนึ่งนะครับสำหรับแนวทาง ฮานอยประจำวันอาทิตย์ที่นะครับ 30นะพฤศจิกายน 68 เนาะทางช่องบาทีพารวยซึ่งเป็นแนวทางมัดรวมในมาชิกสลับแนวทางฮานอยวันนี้เนาะนะครับ6886 นะวิธีปลอดภัยคือในตัวเด่นสำหรับสายออกกำลังกายนะมาชิกเป็นมัดรวมนะ60 61 62 83 84 แล้วก็ 85 เนาะนะครับ ทุกๆตัวเลขถือว่าคัดหมดแหละนะครับผมเน้น62 กับ 84 เดินทางไปอย่าลืมเดินทางกลับช่วงนี้ระวังกระโดดหัวหน่อยเนาะนะครับผมบางทีต้องระวังในตัวรองด้วยในมาชิกนะ66 กับ 88 นะสำหรับแนวทางเบิ้ลนะครับยังไว้ใจไม่ได้เบิ้ลนะครับผมแคปเลยสำหรับชุดจับคู่เด่น 2 ตัวสำหรับชุดนี้ผมระวังกระโดดหัวหน่อยเนาะและ3ตัวเด่นก็มี 162 384 แล้วก็ 485 นะครับอันนี้คือ3ที่นั่งนะครับก็จะประมาณนี้สำหรับแนวทางฮานอยวันนี้ยังไงขอเป็นมาดีๆสำหรับสมาชิกทุกคนไว้ด้วยกันแล้วกันสำหรับวันนี้นะครับขอมาสองนั่งสามนั่งนะครับขอส่งท้ายอย่างสวยงามสำหรับเดือนพฤศจิกายนนะครับผมขอบคุณทุกคอมเมนต์ดีๆขอบคุณทุกการไลค์การแชร์จากสมาชิกขอบคุณทุกการติดตามจากสมาชิกที่มาติดตามใหม่ไว้ด้วยกันแล้วกันเนาะนะครับรัฐบาลไทยนะครับในรอบวันที่ 1 นะครับ ธันวานี้ผมก็จะมีจุดในทางธูปมงคลกุมารไข่ด้วยแหละสมาชิกนะครับแล้วก็สายด่วนรัฐบาลไทยนะครับพี่สมาชิกจะชมก็ BT 827 บ้านเขียวเนาะทักนะครับผมคัดเน้นเหมือนเดิมสำหรับทางรัฐบาลไทยถือว่าเดินดีนะครับอย่าลืมไปติดตามรับชมอ่ะนะครับช่วงนี้การเปลี่ยนแปลงบ่อยอย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับผมไว้เจอผมที่ต่อไปขอบคุณทุกการติดตามสวัสดีนะครับ